สถานีตำรวจเหรอ
ใช่
ซ้ายมือนะเดี๋ยวเราข้าม เป็นตึกเฉยๆแต่เขามี ตำรวจมายืนอยู่เป็นพื้นที่จุดเห็นเวลาเนี่ยรถตำรวจเขามาล้อมเพื่อที่ว่าเวลา
อ๋อ
ไฟแดงไม่ไฟเขียวเนี่ย
อย่าพึ่งนะ
ไฟแรงอยู่
แต่เราข้ามไปตรงกลางได้แต่ดูรถให้ดีบัส
ไปที่
อยู่นี่เร็ว ใส่ชุดฮันบกใช่จ้าจะไปใส่ชุดฮันบกจ้า หมักบก อยากกินหมักบกมากวันนี้
ไม่กล้าใส่ทะเบียนครับ
อยากเป็นอาร์ตี้จังเขาบอก
ไปเอามาเป็นหนะครับ
อยากเป็นพี่เทคเบนโซจังเสียเงินตลอดจะเป็นเธอ
อย่าเป็นเลย
เอาก็พี่เล็กได้อยู่ใกล้วัดบิ๊กไงก็อยากเป็น
รบแดดก่อนนะ
ไม่ได้ใกล้มากนะ พยายามออกห่าง
ได้มารู้
เราจะไปแต่งกาย เขาจะให้เราสวมเองหรือเขาใส่ให้เรา
เราต้องใส่เราเลือกก็เราก็ไม่ใส่ เราใส่เอง
ไม่ได้ใส่นานแล้วใส่ล่าสุดก็
ก็เลยสมหวัง
ได้ไปคล้องกุญแจเปล่าอ่ะครั้งที่แล้วอ่ะจะได้ไปตัดทิ้ง
เคยไปคล้องกุญแจเมื่อประมาณ คล้องกุญแจเมื่อประมาณ5 ปีกว่า
ก็จะได้ไปตัดทิ้ง
6 ปีที่แล้ว
อ๋อ เสียศักดิ์ศรี
ผมเคยไปแต่งตัวร้านนู้นอ่ะฝั่งนู้นอ่ะ
อ๋อไม่ต้องเราตรงนี้ใกล้ๆแล้วเราก็เดินทะลุเข้าไปได้เลย
ไอ้อยากนั่งรถทัวร์นี้ดูอ่ะมันเป็นเปิดหลังคาใช่ไหมครับ
ว่าน
ไม่ร้อนต้องกลางคืนไงมันร้อนมาก
แล้วพี่เล็ก เคยแต่งตัวอย่างเงี้ยเคยแต่งตัวฮันบกยัง
ต้องลองแต่ง
ร้อนร้อน
อาจจะเหมือนซังกุงก็ได้นะ
ไม่เคยแต่งแล้ว
เฮ้ยมันกระพริบแล้ว
ใช่ละแม่ไปใช่ละแม่เอ้ย เป็นนักร้องค่ายเพลงตัวเกียวมิวสิกก็ได้มาหอดเมืองหนอกเมืองหน้า ไต้บอกไต้หวันบอกกองว่าอยู่ก็ได้ไป แล้วเบิ้งร้องเพลงเพราะกำกานี่คือของเสียองนี่ก็ได้ไปเมืองหนอกเมืองหน้าก็ว่าเป็นนักร้อง อุ้ยพี่โดมาม่าเกาหลีจะแซ่บไหม
แซ่บอยู่
มันเผ็ดอ่ะ
อยากกินมาม่าเกาหลีแบบของเกาหลีจริงๆกับพี่เล็ก
เออได้กินเดี๋ยววันนี้จะกินอะไรบอก
รสไก่เผ็ดๆครับ
พระราชวังนะครับ
เห็นไหมทุกคนออกมาเต็มเลยนะ จากร้านชุด
ทำไม พระราชวงศ์ถึงร่มสลาย ตอน ให้ถามคนเกาหลีดู
ฮะ
พระราชวงศ์เกาหลีไปทำไมถึงบายบายทำไมถึงล่มสลาย เร็วๆคุณสอบติดผ่านไหม
อ๋อ ไม่ราชวงศ์เกาหลี
หายไปไหน
หายไปไหนเหรอ
ไม่รู้
เขาโดนล้มล้างไง
ระบบอะไร
ระบบวังอ่ะ เขาเรียกว่าของอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนของวงในที่เราไม่ควรจะพูด
เอ้า ไม่ใช่มันก็มีให้ฟังใน YouTube อยู่นะ ตามประวัติศาสตร์
เราบอกว่า ตาม
ในฐานะคุณเป็นคนเกาหลี
อุ้ย คืนครูไปแล้วว่าเป็น2 ปีที่แล้วแล้วนะ
ราชวงศ์ทำไมถึงร่มสลาย
ในนี่ไง
ตอน ร้านนี้หรอ
ชั้นบนชั้นสอง มีใช่ไหม
ฮันบกเรนทัล
เข้าตรงนี้เหรอเขาบอกชั้นสองเนี่ย หยิบน้ำได้เลย2,000 วอนแต่ไม่มีคนเฝ้า
เอ๊ะยังไงดี ผู้อย่าพาในตามาไทยอย่างสิแล้วเนาะ
พอคิด70,000
เดือนหน้าพาในตามาถ่ายดีกว่า ลำไย เขาให้ถ่ายไหมเนี่ยแบบนี้
ไม่ถ่ายแหละ
เนาะมันก็เป็นหมอกมันก็เป็นที่ถ่ายรูปอะเนาะ
대화하면
โอ้ยห่อน
2ชั่วโมง35,000
ถ้าเราจะแต่งหญิงได้ไหมสมมติถามให้หน่อย
아, 아직 모르겠어요. 아까 이거 괜찮아.
มีคนละราคาหรอ
อ๋อ
พี่ไม่เอาแต่ข้างนอกก็พอ
그냥 밖으로만.
บวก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 เหรอ
30분? 그럼 여기 몇 시 닫아요?
อยู่ที่เอาไหนชุดไหนลูกชุดนี้ไหม ชมพู
เอาเลือก1 ชั่วโมงเนาะ2 หรือ 3 นาทีได้ไหมอ่ะ
ใช่หาที่แต่งด้วยเถอะสงสาร
แต่งไปแต่สงสารบุรี
60,000
ได้ เอาเลือกชุดเหรอ
ยังคิดกันก่อนแล้วค่อยไปเลือกเอา
ยัง ไม่
ชายหญิงก็ช่างเหรอ
คือใช่แต่ว่าไม่มันมีพรีเมียมนี่ไงมันมีแบบชุดตรงนั้นด้วย
ใช่ราคาเท่ากัน อ๋อ
นั่นสิ
ได้ก็ อ๋อโอเคได้ราคาเท่ากัน
อ่า อ๋อ เออเหมือนกัน이거는 유튜버 200만 뷰
อ๋อ
팔로워 있어요
ไม่ถ้าฉันจะแต่งหญิงเขามีอะไรให้ฉันใส่ไหมหัว
라이브
ได้ไหม
นี่ไงอ๋อ
만 약 에
ถามมาหน่อย
มันก็มีราคาไง
여자복 입고 싶으면 머리 가
อ่า
ใส่ผม
ใส่ทับไปไหม
ได้
หรอ
ใช่ใส่หมวกได้แล้วก็ใส่
ใส่หมวกหรือไม่ก็
กิฟอะไรเงี้ย
ที่ คาดผม
เออเอา
ที่คาดผมแบบนั้นเหรอ
ฉันแต่งหญิง
เออแต่ง
หญิงหนึ่งชายสอง
ก็เลือกชุดอะ
ก็เลือกชุดอะ
แต่ว่าไซส์ฉันเป็น
เนี่ย ยุคมัน
ฮาตีไทยนะ ชุดไหนอ่ะ พรีเมียมนี่หรอ
ใช่
ดูดิลูกเอาสีไหนลูก
ใช่ เขาคิดให้ราคาเท่ากัน
หรอ
ปกติมันจะแพงกว่า2 เท่า ยูริเอาสี
เอาสีกันเอาสีคล้ายๆกันเหรอลูก
ต้องให้ยูริเลือกก่อนสีเขียวเหรอ
มันงาม มันงามเนาะ
มันมืดไหมอ่ะ
มันไม่เด่นนะลูก
เออ
แต่แดงเป็นจีนหมดเนาะ
อันนั้นมันกีบเขาไม่ใช่เหรอ
เอานี่จีนหรือเกาหลี อันนี้ด้วยใช่ไหม สีแบบนี้ขึ้นไหม
คนนั้นมันไม่มานะมันมาช้าจัง
เกาหลีจริงเหรอ เราก็เกาหลีปลอมเนาะ ชมพูเหรอ เอาผู้หญิง ไม่เลยใกล้เคียงไงให้น้องเลือกก่อน
여자복 이분 이랑 어울리는 이분은 여자 입을 어울리는
ขอไซส์ฉันหน่อย ไซส์ผู้ชาย
ไม่เขาคิดให้เราราคาเท่ากัน
อยาก ได้
มันจะเหมือนผีจีนนะยูริ
หวานหวาน
<laughs> ผีกองกอยนะแม่
아이고만
สีนี่
딸기
สีเหลืองนั่น นู่นนู่นรีบสุดเลย
แล้วแต่
ไม่ต
เออ
รงนี้มันเป็นแบบ
อารามมาเลยล่ะ
มันสวยกว่าเออ
อยาก ก็เลือกเลยดิ
มีแอปอยู่
พี่เรียกมาเลือกช่วยหน่อยเร็วเอ๊ะอ่านไม่หน่อยนะตี้
<laughs>
อ่านไม่หน่อยเอาไฟถึง
นึกถึงตอนที่เราไปซื้อพาสปอร์ตกัน
เอาสีนี้
ยูริแต่งเป็นองค์ชายนราชวงศ์ โกโคยอ
เอวไม่ได้ไม่บอกพี่
ไม่มันไม่ได้เอว
ราชวงศ์โกโคยอเป็นยังไงอ่ะ
เอาไม่ได้เกาะอกเหรอ
เนี่ยคืออันนั้น
ยูริแต่งเป็นชายน้อยราชวงศ์โกโคยอเร็ว
เชื่อหวานแม่
ต้องหวาน
เป็นยังไงก็ไม่รู้
ใช่แต่จะหวาน
อันนี้หวาน
มันหวานกว่าไง หวาน
นี่เลย
เออเอาเข้ากันพอดีเป๊ะ
ดูซิ เฮ้ยมันเป็นสึกไม่จะวันเซอร์ไพรส์
เออ
ให้ดูก็ได้ จะได้ซื้อ แบบกลุ่มปิด เราจะไปไลฟ์สดกลุ่มปิด
ก็อย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งพูด เรียกเสื้อเหรอ
นี่ไงเสื้ออยู่ข้างบนก็คือเดี๋ยวเอาคู่กันเดี๋ยวรอเขา
เหลือกซอยเนี้ย อันนี้บอก
ชุดสีฟ้าสวยอันนี้เลือกสีชมพูแล้วนะฮะ
มีพี่เขา
เอาสีเหลือง จะมาให้ไอ้เบิ้งด้วยสีเหลืองนั่น เอาไล่งามๆเลือกให้พี่สี
ถามเอา
เอา ภาษากันนี่ไง เหลืองแดงดำนี่เอางาม
อะไร
เอาบ่ไหนจับมาเบิ้งดู
ไม่เนี่ยจะเอานี่ไง
ให้มันแมสกัน
โอ้ยมันไม่เด่นเลยนะ
ก็เขาจะหวาน
มันเด่นบ่
ไม่เด็ดหรอเจ้าเด็ดขึ้นที่ไหนอ่ะ
ต้องสีเข้มๆไงถ้าเด็กเนี่ย
ใช่
แต่มันพอดีกับไอ้นี่ไง
อุ้ยแต่นั่นมันชุดอะไรก่อนมันไม่ใช่
ไม่ใช่
มันไม่ใช่นั่นอะไร
ก็เลือกให้อันนี้ไปสันดี
อ๋อนั่นนัตตี้
ไม่ให้นัตตี้เป็นพระราชาไปเลย
โอเคเอาเสื้อบอกเอาเสื้อ
ไม่เป็นองครักษ์ได้ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
เคยเห็นในหนังใช่ไหม
เอาเสื้อ
องค์ชายน้อยราชวังโกโคยอนี่ชุดยังไง FC บอก
ถ้าเป็นองค์ชายน้อยก็เป็นชุดสีน้ำเงินแบบนี้
อืม
เนี่ยนี่ก็เป็นองค์ชายไปเลย
ใครจะเป็นน้องชาย
ยูริไง หรือว่าจากนี้ยูริจะได้สีชมพู
นัตตี้เธอก็เป็น
อันนี้หมาเราลูกแล้วหมวกอะไรใช่ไหมปึ๊บ
เสียงมันแหละ
โอ้ย องค์ชายเราจะมาเตี้ยกับองค์หญิง
อุ้ย ไปเลย
เออไม่ทำมา
ร้านเขาปิดลงคือปลาเล็ก
นี่ได้ไหม
ไปริว
เข้ากันไหม
ได้นั่นแหละเขาเอาให้อยู่เมื่อกี้เขาเป็นคนเลือกให้เรา
เออเขาจับให้แล้ว
แล้วถ้าใส่ยังไง
เดี๋ยวเขาใส่ให้เขาบอกออกมา
เดี๋ยวมี
เออ กระเป๋ามา
เดี๋ยวปิดไลฟ์ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีความลับเราเดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอบ๊ายบาย ยูริ ได้หรือยังลูก
บ่ บ่ทันได้ได้อยู่ครับบอส บ่ทันได้ถูกใจเลยครับ
ได้ไปเธอกินสลายแต่หอดทุ่มหนึ่งแล้ว
บ่ทันได้ได้ครับ
ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งหอดตอนนี้หอดเที่ยงคืนแล้ว สาหร่ายวันนี้ไปเหมามาทั้งเมืองกรุงโซลประมาณ100 ยี่ห้อ ตามหาสาหร่ายที่อร่อยที่สุดสาหร่ายที่รสชาติดีที่สุดอันนี้ดีไป
บ่ทันได้ได้เลยครับบ่ทันได้ ถูกใจจักอันอยู่ครับ
อันนี้ดีแล้วแบ่งออกนี่ แม่งรู้ อะไรที่ลูก ตอนนี้เรามาตามหาสาหร่ายที่อร่อยที่สุดในเกาหลีนะครับเพื่อที่จะกลับบ้านเฮา ถ้าบ่เจอสาหร่ายที่อร่อยกับคงต้องเลื่อนไฟบินกลับบ้านแล้วพี่น้องพอซี่เลียดแห้ง เอาสิซิม มันก็ยัง อันนี้เกือบได้เนาะ
แม่นครับ
มีความนัว อีกนิดนึงวะ ได้อย่างอันนี้ อีกนิดนึง เห็นลูก ถ้าต้องออกของดีๆว้ากลับไป เมื่อนี้ย่างหาสลายประมาณตั้งแต่เที่ยงหอน4 โมงแรง ได้ยัง
อีกนิดนึงคือเก่าครับ เริ่มแล้ว
วิ เกือบได้ว่ะ เกือบได้ ไปเทระบบ
อันนี้ก็นิดนึงครับมัน ออกเค็ม
เป็นบวก
<laughs>
ขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
บอสครับบอสครับ บอสครับ
ไม่ยังอ่ะ
ผมได้แล้วครับบอส
เดี๋ยว ไม่ยังอ่ะ ไม่ยัง
ผมว่าอันนี้นี่แหละครับ
โอ้ย ไม่ยัง
ผมว่าอันนี้แหละครับถือปากผมที่สุดแล้วผมกินบ้าบักหลายจนท้องยืงแล้ว
อย่างมึงอีกโอ้ยกินยังได้ของน้ำนี่
โอ้ยผมก็หาหมองกินจนได้แล้วครับ
เดี๋ยวล่ะเมื่อกันมันเจอรสชาติอย่างวัว
อันนี้ล่ะครับผมว่าได้
อันนี้ตีว่ามันแสบกับมู
แม่นครับ
เห็นมันสมแสบเด้อกูที่แตกแล้วกูโรคแตกกูเบาหวานทาพาแล้วนี่ โซเดียมมันนี่บวมมาโซเดียมไหมเนี่ย อันนี้คือหนูว่าอร่อยสุดแล้วใช่ไหมลูก
แม่นครับ
อืม อืม อืม
เป็นจังไดครับ
ไป เอากับไทยเฮาลูก นี่หอมนี่แหละจบ อร่อยที่สุดในเกาหลี